คนที่ทำร้ายคุณนะคะ เขาจะได้รับผลกรรมอะไรบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกกับเราว่าอย่างไรนะ คำถามนี้นะก็มีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะคะอาบีก็เลยมาทำเป็น Random ให้นะคะ มาดูซิว่าคนที่ทำร้ายคุณนะคะ เขาจะได้รับกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ พลังงานของคนที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ แล้วก็คนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม คือณตอนนี้บีรู้สึกว่าคุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองนะ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูอึดอัดไปหมดนะคะ มันไม่มีความสุข อืม มันไม่มีความสุข มันมืดแปดด้านไปหมดเลยนะคะ จากการถูกทำร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกหักหลัง ถูกหลอก ถูกโกงนะคะ เรื่องอะไรก็ตามเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ อืม มันทำให้คุณเองรู้สึกว่าในตอนนี้คุณเหมือนรับไม่ไหวนะคะ แต่คุณเองก็พยายามจะไม่สนใจนะ บีแอบเห็นพลังงานที่คุณเองรู้สึกว่าคุณสามารถปล่อยวางได้ คุณพยายามจะไม่สนใจ คุณพยายามที่จะไม่โฟกัสกับสิ่งตรงนั้น ใครจะทำอะไรนะคะ หรือว่าใครจะพูดอะไรเนี่ย เหมือนตัวของคุณเองเนี่ยก็คือพยายามที่จะปล่อยนะคะ อืม พยายามจะปล่อยไปนะคะ แล้วก็ให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันสลายหายไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณน่ะคิดแบบนั้นนะคะ ทีนี้นะ ก็มาดูกันนะคะว่า คนที่เขาทำร้ายคุณนะคะ เขาจะได้รับกรรมอะไรบ้างนะคะอันนี้บีจะไม่ได้เจาะจงเนาะว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่ว่าบีจะดูให้ว่าคนที่ทำร้ายคุณไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินนะคะ คนที่หักหลังคุณนะคะ คนที่ทำร้ายคุณไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดนะคะ หรือการกระทำเนี่ยนะ มาดูซิว่าคนเหล่านี้ค่ะ เขาจะได้รับกรรมจากการกระทำของเขาหรือไม่นะคะอ่ะเรามาดูกัน บีก็เลยจะไม่ได้เช็คในพลังงานของคนคนนั้นนะคะอ่ะเรามาดูกันนะว่าเขานะคะที่ทำร้ายคุณเนี่ย เขาจะได้รับผลกรรมอะไรบ้างนะคะ ว้าว ขึ้นมาใบแรกก็พีคเลยนะคะ อืม ขึ้นมาใบแรกก็พีคเลยล่ะ ถ้าหากว่าเขาโกงคุณ หลอกคุณในเรื่องของการเงิน เขาจะเจอกับสภาวะของการเงินที่หยุดนิ่ง เขาจะเจอกับการถูกหลอกเช่นเดียวกันกับคุณ แล้วอาจจะหนักกว่าคุณด้วยซ้ำ สมมุติว่าเขาหลอกคุณไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่เขาจะสูญเสีย หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะไม่ได้รับตรงนี้ อืม ส่วนใครนะคะที่เขาพูดจาไม่ดีกับคุณนะคะ พูดจาให้ร้ายคุณเนี่ยนะ คุณไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆมันจะย้อนกลับไปหาเขาเองเห็นไหมคะเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ กับชีวิตของคนเหล่านั้น แล้วจะทำให้ตัวของคนเหล่านั้นน่ะ อยู่ในจุดที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ทำไมนะคะ ในวันนั้นน่ะ เขาถึงพูดจาไม่ดีกับคุณหรือว่ากับคนอื่นๆ เพราะบีเชื่อว่าคนที่ใช้คำพูดหรือว่าวาจาที่ไม่ดีนะคะ ไม่ได้ใช้กับคุณแค่คนเดียวนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองจะเจอกับเหตุการณ์ทำให้เขานั้น นึกถึงอดีตที่เขาเคยใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีนะคะ กับคนรอบๆตัวโดยเฉพาะกับคุณ เพราะเขาจะเจอกับเหตุการณ์นะคะ ที่เหมือนกันกับคุณเลย แต่มันจะมีความหนักกว่า เพราะว่าไพ่แต่ละใบที่ขึ้นมาเนี่ยมีแต่ความแบบ กดดันนะคะ การหลอกลวงนะคะ การทำให้รู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนในสังคมนะตรงนั้นนะคะ มันจะมีความเจ็บปวดแล้วก็จะมีความทรมานใจมากๆนะ เนี่ยจากไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความรักอะแน่นอนค่ะว่าถ้าเขามาหลอกให้คุณรัก หรือเขานะคะเอามือที่สามเข้ามา หรือนะคะคุณตกเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว พี่ไพ่ก็บอกเลยว่าเขาก็จะไม่เจอกับรักที่ดีนะคะ ความรักของเขาก็จะไม่สมหวังไม่ว่าเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ตาม ถ้าคุณไม่ได้อโหสิกรรมให้เขานะคะ เขาจะเจอแต่ความหลอกลวงในความสัมพันธ์แล้วหมดเงินหมดทอง พี่ไพ่บอกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคนที่เขากระทำกับคุณนะคะ คุณไม่ต้องไป แช่งเขานะคะ ไม่ต้องพูดจาไม่ดีกับเขาอะค่ะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะย้อนกลับไปหาเขาเองทั้งหมดนะคะ อืม แต่ว่าถ้าเด่นเลยอะเป็นเรื่องของการเงิน นะคะ เป็นเรื่องของการเงินที่คุณเองนั้นถูกหลอกถูกโกงเรื่องของการเงิน แล้วก็รองลงมาเป็นเรื่องของความรักนะคะ ที่เข้าไปเป็นบุคคลที่สามในความสัมพันธ์นะคะ หรือมีบุคคลที่สามนะแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยชีวิตของเขานั้นมันจะมีจุดที่ทำให้เขาเองนั้นหยุดนิ่ง ซึ่งถามว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วไหม บีมองว่าถ้าเร็วก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนนะคะ ถ้าช้าก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ หรือไม่เกิน สอง ปี เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเร็ว แต่บางอย่างก็ช้า มันเหมือนมันต้องใช้เวลาสะสมอะค่ะ แต่ว่ามันจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ คลิปนี้บีทำให้คุณดูเพื่อรู้เท่านั้นเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบไปสาปแช่งเขาหรือว่าอะไรอะค่ะ ดูให้เรารู้ว่า อ๋อ โอเคนะ คนที่เขาทำกับเราน่ะ เขาจะได้รับสิ่งที่เขาทำไว้กับเราเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะคิดว่าแบบ อืม ทำไมมันช้าจังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าบางทีนะคนเหล่านั้นนะเขาอาจจะมีบุญเก่าอยู่นะคะ เลยทำให้เขาเองน่ะยังคงเสวยบุญเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสิ่งที่เขาทำกับเราอะค่ะ มันจะเป็นผลแน่นอนนะคะ อีกอย่างเขาไม่ทำกับเราแค่คนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันค่อนข้างจะทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ อืม ทำอย่างไรก็ได้แบบนั้นนะคะ อืมนะทำอย่างไรก็ได้แบบนั้นนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่บีเห็นคือตัวของเขาเองก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่นะคะ คุณไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าสิ่งต่างๆอ่ะมันคือการสะสมนะคะ การสะสมกิเลสในใจของเขาอะค่ะ จะนำพาให้เขาอะจมดิ่งไปกับความมืดนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะเวลาเนี้ยมันเหมือนกับว่ารอเพียงแค่ว่าเวลาที่มันเหมาะสมนะคะ จะมาถึงเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เพราะสิ่งที่บีเห็นนะบีรู้สึกแล้วว่านะนะตอนเนี้ย เขากำลัง เริ่มแล้วแหละสำหรับบางคนนะคะ เริ่มมีความผิดปกติในชีวิตนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ เริ่มถูกหลอก เริ่มถูกโกงนะคะ เริ่มมีคนพูดจาไม่ดีนะคะ เริ่มมีคนแบบแทงข้างหลังเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ พี่ไพ่ก็บอกแล้วว่าโอเคนะคะ อ่ะเห็นไหม บีพูดยังไม่ทันขาดคำเลยค่ะ พอจับไพ่มาก็ได้เป็นไพ่ใบนี้เลย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกอย่างมันกำลังเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปู่ยมเนาะพญามัจจุราชท่านก็ขึ้นบอกว่าท่านจะสะสางให้ นะคะ ท่านจะสะสางให้ ท่านจะทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันอยู่ในจุดที่ รู้สึกว่าคุณได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อืม พอบีเชื่อเสมอว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะ อย่างที่บีได้พูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคุณก็ทำใจสบายๆ ใช้ชีวิตของคุณไปนะคะ อืม ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย เขาเจอมรสุมของชีวิตแน่นอนนะคะ แต่บางคนเจอเร็ว บางคนเจอช้าอย่างที่ได้บอกไป แต่มีแน่นอนนะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ